ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ พวกคุณทำบ้าอะไรกับฉัน ทีริสลาเล่นงานทิศทันทีที่มีโอกาส หล่อนตามเขาอยู่พักหนึ่งพอสบโอกาสเหมาะเขาอยู่ตามลำพังหล่อนจึงก้าวเข้าไปพูดกับเขา ทิศมองหล่อนด้วยสายตาว่างเปล่า เขาทำท่าจะเดินหนีแต่ว่าหล่อนไม่ยอม คุณต้องรับผิดชอบนะ คุณเป็นคนอุ้มฉันมา คุณพาฉันมาทำไมที่หมู่บ้านนี้ฉันไม่ใช่พวกของคุณไม่เข้าใจประเพณีของคุณพาฉันกลับไปเดี๋ยวนี้นะ ไปไหนเธอจะอยู่อย่างไรกลางป่า ก็ยังดีกว่าถูกจับปล้ำล่ะ ที่ปกไม่ปล้ำเธอหรอกเขาไม่เหมือนฉัน ยังมีหน้ามาพูดอีกทิศรู้จักอายบ้างไหมเนี่ย แต่ว่ากันจริงๆแล้วหล่อนออกจะคุ้นเคยกับมือของทิศ ไม่นึกรังเกียจสัมผัสจากเขา นอกจากตกใจเวลาที่ถูกล่วงล้ำก้ำเกินมากเกินไป นี่ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวจากทิปกเป็นทิศล่ะ หล่อนจะว่าอย่างไร ทิปกจะเป็นผู้ใหญ่ปกครองหมู่บ้านเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดที่เธอจะเลือกได้แล้ว แล้วทำไมคุณถึงไม่เป็น หล่อนถาม เขาเลิกคิ้วมองหล่อนด้วยสายตาแปลกๆอย่าบอกนะว่าเธออยากจะเป็นเมียของ จะบ้าเหรอ หล่อนแวก่อนที่เขาจะพูดจบ ฉันไม่เอาทั้งนั้นผู้ชายป่าเถื่อนอย่างพวกคุณ เป็นผู้หญิงไม่มีคู่ได้อย่างไร ผู้หญิงทึนทึกไม่มีผู้ชายเอาที่นี่เขาถือเป็น เรื่องของฉัน หล่อนขึ้นเสียง ไม่ต้องมายุ่ง แต่ดูอีกทีเธอก็ไม่เหมาะกับที่ปกหรอก เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ ปลายจมูกเฉียดแก้มหล่อนไปนิดเดียว หล่อนเอียงหน้าหนีแต่เท้ายังไม่ขยับถอย หล่อนกับเขามองสบตากัน ความรู้สึกลี้ลับภายในถูกกวนให้ขุ่นขึ้นมาทั้งคู่ ความปรารถนาที่ไม่คาดคิด แสดงตัวพาดผ่านปรากฏขึ้นเป็นเงาฉายชัดในดวงตา เขาใช้ปลายนิ้วยาวแตะปลายคางหล่อน หญิงสาวก็ช้อนตาขึ้นมองเขา เขากดปลายนิ้วโป้งปัดริมฝีปากนุ่มบางของหล่อน วงหน้าเข้มโน้มต่ำลงหล่อนพลิกหน้าหนี ป่าเถื่อนทั้งนั้นผู้หญิงเขาเต็มใจหรือเปล่าจะมาบังคับทำโน่นทำนี่กับเขาน่ะ อยู่ที่นี่เธอจะมีความสุข ไม่มีทาง ฉันจะไม่มีวันมีความสุขเมื่ออยู่กับคนที่ฉันไม่ได้รัก แล้วเธอรักใคร เขาถามหล่อนชะงัก หลบสายตาเขามองไปทางอื่น บอกได้ไหมว่าเธอรักใคร คุณไม่รู้จักเขาหรอก เขาชะงัก หรี่ตามองหล่อนอย่างไม่แน่ใจ เป็นใคร หรือว่าหนุ่มศิวิไลที่อยู่บ้านโน้นเมืองโน้น ใช่ หล่อนพูด พาฉันกลับไปหาเขาเถอะ ป่านนี้เขาคงจะเป็นห่วงฉันมาก หนุ่มศิวิไลที่ว่าก็คือใบหน้าของคุณพ่อของหล่อนเอง ถ้าหากว่าท่านรู้ว่าลูกสาวหายไป จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่ทราบ ท่านคงจะเสียใจและเป็นกังวลมาก สีหน้าของทิศนิ่งลงออกจะดุเย็นชา กับคำตอบที่แสลงใจแบบนั้น หล่อนมีคนรักแล้ว ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้นะทิศ หล่อนพยายามพูด ฉันไม่ใช่คนที่นี่ ฉันมีบ้านมีพ่อแม่ครอบครัว ทุกคนจะต้องเป็นห่วงเป็นทุกข์ในการหายตัวไปของฉัน ไม่รู้อะไรพาฉันมาที่นี่ แต่เมื่อถึงเวลาฉันก็ต้องกลับไป ทิศฟังนิ่งไม่พูดอะไรออกมาสักคำ คุณอยู่เมืองศิวิไลไม่ได้ ฉันก็อยู่ที่นี่ไม่ได้เหมือนกัน ทุกคนมีที่ของตัวเอง ที่ของคุณ ที่ของฉัน เราอาจจะไปเที่ยวได้ไกลๆ แต่ในที่สุดเราก็จะต้องกลับมาอยู่ในที่ของเรา ที่ที่มีเขาหรอ ทิศถาม หล่อนเม้มปากก่อนที่จะแข็งใจพยักหน้า เขาหันหลังให้หล่อน ทำท่าจะเดินจากไปง่ายๆ เดี๋ยวก่อนทิศ ฉัน ก่อนรุ่งสางพรุ่งนี้จะไปรับ เขาบอกโดยไม่หันหน้ามามอง เธอเตรียมตัวเอาไว้ก็แล้วกัน จริงเหรอ เธอจะพาฉันหนี หล่อนพูดยังไม่ทันจบ ทิศก็ก้าวเดินจากไปเสียก่อน หล่อนมองตามแผ่นหลังกว้างของเขา มองจนร่างสูงหายลับตาไป พร้อมกับความรู้สึกโหยหาที่แทรกเข้ามา หล่อนกำลังจะได้กลับบ้านแล้วหรือ ได้ไปจากที่นี่ ไปจากสถานที่แปลกๆ ผู้คนแปลกๆ และอาจจะไม่มีทางได้กลับมาอีก หล่อนจะต้องจากทิศไปนิรันดร์ หญิงสาวเม้มปาก ยืนพิงต้นไม้ใหญ่ มีใบไม้สีเหลือง หมุนคว้างตกลงแทบเท้า หล่อนก็เลยเงยหน้าขึ้นมองใบไม้ ที่ยังกระจายอยู่เต็มต้น กำลังรอเวลาล่วงหล่นโรยรา ความเปลี่ยนแปลงที่น่าหวั่นใจมีเกิดมีดับ มีพบมีพราก มีได้แล้วก็มีเสีย นี่หล่อนกำลังได้กลับบ้าน แต่ต้องเสียเขาไปอย่างนั้นหรือ หัวใจสะท้อนโหวงเหวง กับความรู้สึกประหลาดที่ตีตื้นขึ้นมา ทำไมคนเราถึงไม่ได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองปรารถนา บางทีความสุขอาจจะต้องแลกกับความเจ็บปวด หลายๆ ครั้งที่จะต้องแลกเปลี่ยนกันมา ได้โดยไม่รู้ว่าคุ้มค่าหรือเปล่า ทีริสลาเก็บพับผ้าเรียบร้อย หลังจากที่ซักตากทำความสะอาดแล้ว เสื้อส่วนใหญ่เป็นของไลลา เสื้อผ้าไม่มีทรง พอจะยืมใส่ปกปิดคลุมกายได้เหมือนกับคนที่นี่ หล่อนจัดการวางของใช้ทั้งหมด ที่ไลลาให้ยืมไว้ด้วยกัน เปลือกตาหลุบลง แววตาวับแวมอ่อนแสงพอๆกับไฟตะเกียง ที่ไหววูบเปล่งแสง เรืองเรื่อสีส้ม ทำอะไรอยู่จ๊ะ ไลลาก้าวเข้ามานั่งพับเพียบใกล้ๆ ทีริสลาเหลือบตามอง หล่อนยิ้มให้ไลลาอย่างอ่อนโยน หล่อนมองไลลาเป็นเหมือนน้องสาวคนหนึ่ง เมื่อถึงคราวที่จะต้องจากกันก็น่าใจหาย ยังไม่ง่วงอีกหรือไลลา ยัง ไลลาไปนวดขาให้ยาย เห็นบ่นว่าปวดขาปวดหลัง ก็เลยอยู่นวดให้จนยายหลับ แล้วก็เตรียมผ้าจะไปซักที่ลำธารพรุ่งนี้ ของยายผ้าเปื้อนเต็มเลย ไลลาขยันจังเลยนะ เป็นคนกตัญญู อีกหน่อยก็คงจะสบาย สบายอย่างไรหรือ ไลลาถาม ก็ตามประสาคนดีๆนะ มักจะได้สิ่งดีๆตอบแทน แต่คนดีไม่ได้ดีก็มีเยอะนะ ได้ดีแบบไหนล่ะ ถ้าไลลาหมายถึงทรัพย์สมบัติความยิ่งใหญ่นั้น มันไม่ใช่ความดีนะ ถ้าไม่อย่างนั้นพวกนักบวชไม่มีบ้านอยู่ ก็ไม่มีใครได้ดีเลยสักคนนะสิ แล้วความดีมันคืออะไรล่ะจ๊ะ คนด่านี่ดีไหม ไม่ดี ไลลาตอบทันที แล้วคนใจดำชอบทำร้ายคนอื่นล่ะ ไม่ดี ไลลายืนยันคำเดิม แล้วคนลักขโมยฉ้อโกงของคนอื่นล่ะ ไม่ดี ไลลาส่ายหน้าย้ำ รู้ว่าไม่ดีแล้วเราทำไหม ไลลาลังเลทำท่าคิด ทีริสลาหัวเราะออกมา ถ้ารู้ว่าไม่ดีเราก็ต้องไม่ทำสิ่งนั้น ห้ามเด็ดขาด พอเราไม่ทำแล้ว เราก็ไม่ชอบเห็นคนอื่นทำใช่ไหม ถ้าเขามีนิสัยไม่ดีมากๆ เราก็ไม่คบ ไม่อยากสุงสิงด้วยใช่ไหม ใช่ ไลลาพยักหน้า นั่นล่ะ คนดีก็มักจะคบกับคนดี คนชอบเที่ยวอบายมุขกลางคืน จะคบกับคนชอบเข้าวัดแต่เช้าตรู่หรอ ถึงอยากจะคบก็คงจะทนคบด้วยได้ไม่นาน เพราะว่าธาตุมันผิดกัน ของที่มันแตกต่างกันมากๆ เหมือนน้ำกับน้ำมัน จะเข้ากันไม่ได้หรอก ฝืนธรรมชาติ ทีริสลายิ้มแล้วอธิบายต่อ ทีนี้พอเราไม่คบคนชั่ว แล้วครอบครัวของเราจะเดือดร้อนได้อย่างไร ในเมื่อลูกดีคู่ครองดีปฏิบัติดี อบรมสั่งสอนถ่ายทอดแต่สิ่งดีๆให้แก่กัน บ้านก็เป็นสวรรค์สำหรับเราแล้วใช่ไหม ใช่จ้ะ ไลลายิ้มออกมา ไลลาจะจำเอาไว้ ไลลา ทีริสลาบีบมือสาวรุ่น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กันได้ไม่นานแต่พี่ขอบใจมาก สำหรับน้ำใจที่ไลลามอบให้ พี่จะไม่มีวันลืมเลย ไลลากระพริบตาเอียงคอมองทีริสลา พี่พูดแปลกๆนะเหมือนกับว่าจะไป มีมาก็ต้องมีไปไม่ใช่หรือจ๊ะ ไม่ได้หรอก ไลลาคว้ามือหล่อนเอาไว้ พี่จะต้องอยู่ที่นี่จะต้องแต่งงานกับทิปกเขาเป็นคนดีนะ เขาดีจริงๆไลลาไม่ชอบเขาหรอ ทีริสลาถาม ไลลาไม่คิดว่าจะเจอคำถามนี้ ผู้ชายที่นี่บ้าอำนาจไลลาไม่ต้องไปบ้ากับเขาแต่ก็อย่าไปกลัวเขา อะไรที่พึ่งตนเองได้ก็พยายามพึ่งตนเองเอาไว้ อย่าไปหวังจะฝากชีวิตไว้กับใคร แม้แต่คนที่เรารักมากที่สุด เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน จำไว้นะจ๊ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไลลาพูดทวน ใช่ พึ่งตนเองให้มากที่สุด ยืนหยัดอยู่ด้วยตัวเองให้ได้เหมือนต้นไม้ใหญ่ อย่าทำตัวปวกเปียกอ่อนแอเป็นไม้เลื้อยให้เขารำคาญ แล้วเขาจะเกรงใจเรา หมายถึงพวกผู้ชายเหรอจ๊ะ ทั้งนั้นล่ะ ทีริสลาตบหลังมือไลลา ยึดมั่นในความดีและยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง พี่ขอให้เธอได้คู่ครองดีๆมีความสุขไปจนกว่าจะหมดอายุไขนะ ทีริสรามาชุดเดียวหล่อนก็กลับไปชุดเดียว หล่อนใส่ชุดเดิมที่หล่อนมาไม่ได้หยิบอะไรเพิ่มเติมไปเลยสักชิ้น หล่อนนอนไม่หลับทั้งคืนรอเขาจนใกล้สว่างเขาก็มา เขามองหล่อนอย่างแปลกใจ เมื่อไม่เห็นมีตะกร้าเสื้อผ้าข้าวของติดตัว แต่ก็ไม่ถามอะไร เขาพยักหน้าให้หล่อนเดินตาม หล่อนก็ก้าวตามเขาไปเงียบๆหล่อนอดหันไปมองหมู่บ้านที่สงบสุข เงียบเชียบในยามเช้าเป็นครั้งสุดท้ายไม่ได้ ดวงตะวันกำลังจะขึ้น ครึ่งฟ้าเป็นสีดำแซมน้ำเงินเข้ม อีกครึ่งฟ้าเริ่มจะเจือสีส้มอมเหลือง รังสีเงินรังสีทองเปล่งรัศมีสาดส่องเหนือผืนดิน ปลุกสรรพชีวิตให้ตื่นจากการหลับไหล เขามองตามไม่พูดอะไรเช่นเดิม ได้แต่ก้าวเดินดุ่มๆนำทางหล่อน และหยุดรอเป็นระยะ เมื่อเห็นว่าหล่อนอยู่ห่างเกินไป หล่อนเดินสักพักก็รู้สึกเหนื่อย การเดินป่าขึ้นเขาลงห้วยนี่ ถ้าเร่งรีบเดิน ไม่ชมนกชมไม้เสียบ้าง จะไม่มีความเพลิดเพลินอะไรเลย จะรู้สึกเหนื่อยอย่างเดียว ไม่ไหวแล้ว สักพักหนึ่งหล่อนก็ออกปาก เดินแค่นี้ยังไม่ไหว แล้วเธอจะไปไหนพ้น หล่อนฟังคำพูดถากถางของเขา ก็รู้สึกฮึดขึ้น แข็งใจสะกดความเหนื่อย เดินลุยป่าต่อ ไปเลย เขาเดินนำ คราวนี้เขาต้องหยุดรอหล่อนนาน เพราะว่าแต่ละก้าวของธีริศลาสั้นลงทุกทีทุกที โธ่ คนเมืองไม่ใช่คนป่า มีรถเป็นพาหนะ แล้วจะแข็งแรงเดินทนสู้เขาได้อย่างไร เขายืนกอดอกหน้าขรึม ปลายตามองหล่อนค่อนข้างยโส อีกไกลไหม หล่อนแข็งใจถาม ไม่ไกล เขามีท่าทางลังเล ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว หล่อนอุทานยาว เธอมาจากไหน ทางไหน เธอยังไม่รู้ แล้วฉันจะพาเธอกลับถูกทางไหมล่ะ นี่ หล่อนเท้าสะเอว นายหลอกฉันเหรอ จะหลอกทำไม โง่ขนาดนี้แล้วสงสาร หล่อนสะอึก กำมือโขบฟันกรอด แหม อีตานี่ หล่อนอ้าปากหมายจะบริพาทเขา ด้วยคำที่เผ็ดร้อน แต่ว่าเขาจุปากเอียงหู เหมือนจะฟังสิ่งผิดปกติ มานี่ เขาคว้าข้อมือหล่อน ฉุดเข้าไปซ่อนตัวที่พุ่มไม้ข้างๆนั่น ทำเอาหล่อนตื่นเต้นตามไปด้วย หล่อนนั่งเบิกตากว้าง มองกลุ่มคนที่เดินผ่าน คนป่าแท้ๆเลย ทาตัวด้วยถ่านสีดำ มีสีแดงส้ม ป้ายหน้าป้ายตาจนดูตลก แต่พวกเขาคงจะคิดว่าสวยงาม ทำให้ธีริศลาอดนึกถึงเครื่องสำอางเขียวๆแดงๆ ที่หล่อนใช้เป็นประจำไม่ได้ หล่อนว่าสวย แต่คนป่าจะเห็นงามด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน คนกินเนื้อ ทิดกระซิบบอก หล่อนเลิกคิ้วมองเขาเป็นเชิงถาม เขาก็เลยอธิบายต่อว่า กินเนื้อทุกอย่าง งู เสือ หรือว่าคน หญิงสาวกลืนน้ำลายลงคอ โชคดีแท้ๆที่หล่อนไม่เจอคนเผ่านี้เข้าเสียก่อน คุณพาฉันมาที่นี่ทำไม ก็ประตูอากาศอยู่ที่นี่ เขาบอก หล่อนรู้สึกเครียด นี่ถ้าหาประตูอากาศไม่เจอ แต่ไปเจอหม้อต้มยำใบใหญ่เข้าให้ หล่อนจะทำอย่างไร มีต้องถูกต้มสุก แหวกอากาศไปหาที่เกิดใหม่เลยหรือไง ว้าย หล่อนมองเห็นตัวมันเลื่อม เลื้อยอยู่ตรงพุ่มไม้ที่หลบอยู่ ก็เลยลองลั่น กระโดดพรวดออกมา ทิศตามมาปิดปากหล่อนไม่ทัน เจ้างูตัวนั้นเลื้อยหลบไป แต่ชาวป่าตัวดำนั่นย้อนกลับมาอีกครั้ง ทันทีที่ได้ยินเสียงร้อง วิ่ง ทิศคว้าข้อมือหล่อนลากตัววิ่งหนีสุดแรงเกิด ไม่รู้ว่าเรี่ยวแรงออกมาจากไหนเหมือนกัน ทำให้ทีริสลาซอยเท้าตามเขาไปติดๆ ไม่หยุดไม่เหนื่อย ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าเขาจะลากหล่อนจนหน้าคว่ำหัวซุน เหนี่ยวกับกิ่งไม้รากไม้อะไร ก็ไม่มีผลให้หล่อนกับเขาหยุดยั้งการวิ่งหนีลงได้เลย มารู้สึกตัวอีกทีก็ถึงทุ่งกว้าง เป็นทุ่งหญ้ามีวัชพืช ดอกแดงๆเหลืองๆขึ้นเต็มไปหมด หล่อนเข่าอ่อน นั่งทรุดตัวลงไปหอบหืดกับพื้น เขาก็ทิ้งตัวลงนอนตาม เขานอนแผ่กางขาออก เงยหน้ามองท้องฟ้า มองตะวันที่ไม่สุกใสนัก คล้ายจะมีจุดเงาดำบดบังอยู่ ได้เวลาแล้ว